สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ EconFin Talk and Share ดิฉันณพนางเอกอัคระรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ วันนี้นะคะเรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ รู้ทิศทางเศรษฐกิจโควิดก็ทำอะไรไม่ได้ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านบรรณาธิการและคณะผู้เขียนจากหนังสือบางขุนพรหมชวนคิด หนึ่งจุดศูนย์ ที่อยู่ในมือของดิฉันในขณะนี้นะคะ ซึ่งทุกๆท่านค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการเงินจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในบรรยากาศที่สบายๆกันค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงคำถามนะคะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำนะคะ ท่านบรรณาธิการและคณะผู้เขียนในเบื้องต้นดังต่อไปนี้ค่ะ ท่านแรกนะคะ ดรดอนนาครทัพ ผู้อำนวยการอาวุโส ฝ่ายเสถียรภาพระบบการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ท่านเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจมหภาค และเสถียรภาพระบบการเงินไทยค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองนะคะ ดรทิติมาชูเชิด รองผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านเป็นหนึ่งในกูรูด้านนโยบายการเงิน และนโยบายการคลังของไทยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านที่สามนะคะ ดรนครินทร์อมเรศ รองผู้อำนวยการฝ่ายโครงสร้างเศรษฐกิจ ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนโยบาย และโครงสร้างเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในภาคเกษตรและแรงงานค่ะท่านที่สี่นะคะ คุณสุพฤทธิ์สุวรรณิก นักวิจัยอาวุโสจากสถาบันวิจัยเศรษฐกิจ ป่วยอึ้งภากร ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ท่านมีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญหลากหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจมหภาค การเงินระหว่างประเทศ เสถียรภาพระบบการเงิน และตลาดการเงินค่ะ
สวัสดีครับ
และท่านสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะของวันนี้ คุณธนันทรมหาพรประจักษ์ค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ท่านมีความเชี่ยวชาญทั้งในด้านเศรษฐกิจมหภาค และเสถียรภาพการเงิน นอกจากนี้ยังมีความสนใจที่หลากหลายอื่น อย่างเช่น ตลาดการเงิน และประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราขออนุญาตเริ่มคำถามแรกกันเลยค่ะ ซึ่งตรงกับชื่อหัวข้อที่เราสนทนากันในวันนี้นะคะ นั่นคือรู้ทิศทางเศรษฐกิจค่ะ ขออนุญาตเรียนถามดรดอนนะคะ ก่อนเลยค่ะ ว่ามุมมองของท่านต่อเศรษฐกิจไทยในระยะข้างหน้าจะเป็นอย่างไรคะ
ยินดีนะครับ ก็เศรษฐกิจไทยนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อนะฮะ จริงๆเรากำลังฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะแต่ก็มีเรื่องของการระบาดของโควิดระลอกใหม่ขึ้นเกิดขึ้นมานะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเกิดดูประมาณการเศรษฐกิจของธนาคารแห่งประเทศไทยล่าสุดที่ประกาศออกมานะครับ ถ้าเทียบกันแล้วนี่ก็ยังดีกว่าประมาณการที่ให้ไว้ตอนเดือนกันยานะครับ ก็คือช่วงก่อนหน้าเนี่ยเรามีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะฮะ แม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีเรื่องของโควิดระบาดขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าคาดว่าก็จะไม่ได้กดเศรษฐกิจลงไปลึกเหมือนตอน เดือนเมษายนนะฮะ ตอนตอนไตรมาสสองที่เศรษฐกิจไทยเนี่ยติดลบค่อนข้างมากนะฮะ สิ่งที่เขาบอกว่าโควิดเนี่ย มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเนี่ยรุนแรงมาก ผมเคยเขียน บทความไว้แล้วก็ได้มาลงในหนังสือบางขุนพรหมชวนคิด หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เรื่องโควิดวิกฤตโควิด ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนักนะครับ จริงก็มาถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็รู้ว่าศึกครั้งนี้นี่ใหญ่หลวงจริงๆนะฮะ คือเขามีผลกระทบในวงกว้าง ไม่ว่าเป็นประชาชนธุรกิจต่างๆนานานะครับ จริงๆแม้แต่ผู้ดำเนินนโยบายเองเนี่ยก็วุ่นกันไปหมดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะ แต่ก็เป็นที่โชคดีนะครับว่าหลังจากที่บทความนั้นเนี่ยเขียนออกมาแล้วเนี่ยเราก็เห็นการ กระตุ้นเศรษฐกิจโดยนโยบายการเงินการคลังของประเทศต่างๆนะฮะ ซึ่งช่วยให้เศรษฐกิจโลกและก็เศรษฐกิจไทยเนี่ยจริงไม่ได้หดตัวลึกเหมือนที่เราเคยคาดไว้นะฮะ ตอนนั้นจริงๆในบทความนั้นเนี่ยเขียนไว้ด้วยว่ามีโอกาสที่เศรษฐกิจไทยในปีนี้เนี่ยอาจจะติดลบมากกว่าตอนปีวิกฤตปี สี่หนึ่งสี่ศูนย์ ด้วยซ้ำนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นที่แน่ใจแล้วว่าน่าน่าจะติดลบน้อยกว่านะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ดำเนินนโยบายการเงินการคลังของทั่วโลกนะฮะ ทีนี้เนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ยจริงๆเราก็ต้องบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจรายเดือนที่ออกมาเนี่ยมีพัฒนาการที่ค่อนข้างดีนะฮะของเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเนี่ยดีกว่าที่เราเคยมองไว้นะฮะการฟื้นตัวเป็นไปอย่างต่อเนื่อง แต่ทันใดนั้นเองเราก็มีข่าวมานะใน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 เดือนนี้นะฮะเริ่มมีการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่นะฮะ อันนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็คงจะต้องชะลอลงบ้างนะฮะเนื่องเนื่องจากได้รับผลกระทบ แต่ผมมีข้อคิดเห็นดังนี้นะครับว่าจริงๆการระบาดของโควิดระลอกสองเนี่ยหรือระลอกใหม่เนี่ยจริงๆหลายๆประเทศก็ผ่านมาแล้วนะฮะเราก็เห็นประสบการณ์ในหลายประเทศเนี่ยว่าการที่กลับมาระบาดครั้งใหม่เนี่ยไม่ได้กระทบเศรษฐกิจรุนแรงมากเหมือนครั้งแรกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยชะลอเป็นการชั่วคราวนะฮะในระยะยาวเนี่ยเศรษฐกิจน่าจะไปเลี้ยงได้อย่างอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับคือแรงส่งของเศรษฐกิจนี่น่าจะยังมีอยู่นะฮะจึงต้องบอกว่าสิ่งที่ช่วยเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยมีทั้งนโยบายการเงินและการคลังนะฮะนโยบายการเงินเนี่ยคงจะอัตราดอกเบี้ยต่ำอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อดูแลต้นทุนทางธุรกิจนะครับทั้งของภาครัฐและภาคเอกชน แต่ของภาครัฐเนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการนโยบายหลายๆอย่างของภาครัฐเนี่ยทำให้เกิดเงินใช้จ่ายหมุนเวียนในเศรษฐกิจนะฮะก็ตัวตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวจริงๆเป็นตัวที่ทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้ดีกว่าที่เราเคยคาดไว้นะครับเพราะว่าผลของมาตรการภาครัฐเนี่ยดีกว่าที่ที่เราเคยประเมินไว้นะฮะจึงต้องบอกว่าในปีหน้าเนี่ยส่วนตัวผมหวังไว้อย่างยิ่งนะว่านโยบายของภาครัฐที่กระตุ้นเศรษฐกิจจะมีความต่อเนื่องนะโดยเฉพาะในช่วงที่โควิดกลับเข้ามาใหม่เนี่ยจะนโยบายด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ยจะมีความสำคัญมากนะในการจะที่ประคับประคองเศรษฐกิจไทยให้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 เติบโตได้อย่างอย่างอย่างที่เราเห็นและในปีหน้าเนี่ยเราน่าจะเห็นเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังขยายตัวเป็นบวกนะครับ
ค่ะขอบพระคุณดรดอนมากๆนะคะในเมื่อการใช้จ่ายของภาครัฐนะคะจะเป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะก็นำมาสู่คำถามที่หลายๆท่านสงสัยค่ะประเด็นนี้นะคะต้องขออนุญาตเรียนถามดรทิติมาค่ะผู้ที่เคยเขียนบทความที่น่าสนใจไว้มากๆนะคะชื่อบทความว่าบาซูก้าภาครัฐเท่าไหร่ถึงพอขออนุญาตเรียนถามท่านดรทิติมาตรงๆเลยนะคะว่าเกี่ยวเนื่องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะเครื่องมือภาครัฐทั้งการเงินและการคลังนะคะเราต้องใช้เพื่อรับมือกับโควิดมากเท่าไหร่และเท่าไหร่ถึงพอคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะนะคุณณพนางนะคะ สำหรับเรื่องบาซูก้าภาครัฐนะคะ ก็จะเห็นว่าตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นเมื่อเอ่อปีที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นภาครัฐเนี่ยของไทยออกเครื่องมือการเงินการคลังเนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เราจะเห็นบาซูก้าใหญ่ๆเนี่ยออกมาช่วงเดือนเมษายนนะคะ จริงๆเราเริ่มเห็นเคสโควิดเนี่ยตั้งแต่มีนาแล้ว แล้วรัฐรัฐบาลก็พยายามจะออกมาตรการเกี่ยวข้องกับการเอ่อเลื่อนภาษีนะคะ ลดภาระค่าครองชีพค่าน้ำค่าไฟต่างๆนะคะ แต่ว่าบาซูก้าใหญ่ๆเนี่ยออกมาตอนเมษา คือการออกอ่าพรก.นะคะ เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท เพื่อที่จะดูแลแล้วก็เยียวยาฟื้นฟูผู้ที่รับผลกระทบจากเศรษฐกิจนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีพรก. ซอฟท์โลนนะคะ อัตราสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำของแบงก์ชาติอีก ห้าแสนล้าน แล้วก็รวมกับพรก.เงินกู้เพื่อดูแลเสถียรภาพตลาดการเงินอีก สี่แสนล้าน ซึ่งรวมกันเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี เนี่ยก็ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ซึ่งเป็นไซส์ของบาซูก้าที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ถ้าเทียบกับวิกฤตในอดีตที่เคยเกิดขึ้นกับเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นช่วงวิกฤต สี่สิบ นะคะ ที่ตอนนั้นมีการกู้เงินเพื่อช่วยภาคการเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับช่วงวิกฤตตอนเอ่อเราเกิดน้ำท่วมนะคะ หรือว่าช่วงหลัง เอ่อ จี เอฟ ซี เนี่ยก็ยังใช้เงินไม่เท่านี้นะคะ ก็จะเห็นว่า รัฐบาลไทยเนี่ยก็พยายามร่วมมือกับแบงก์ชาตินะคะ ที่จะออกแพ็กเกจใหญ่ตั้งแต่เดือนเมษาเลย แล้วก็ข่าวดีก็คือว่าแพ็กเกจเนี้ยก็มีการใช้มาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่ง ตอนนี้ก็ยังเห็นว่าแพ็กเกจเนี้ยยัง ยัง ยังมีวงเงินเหลืออีก เหลืออีกพอสมควรนะคะ ก็อย่างพรก.เงินกู้เพื่อดูแลและเยียวยาเศรษฐกิจเนี่ย ตอนนี้ก็ ก็เงินก็น่าจะออกไปประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเหลืออีก อีกประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสามารถใช้ดูแลผลกระทบโควิดรอบใหม่ได้นะคะ สำหรับเรื่องเครื่องมือทางการเงินเนี่ยก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยแบงก์ชาติก็ มีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นระยะนะคะ ตั้งแต่ต้นปีลดไปสามครั้ง จากต้นปีเนี่ยที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดไปสามครั้งก็เหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ก็ถือว่าช่วยอย่างที่ดอกเตอร์ดอนบอกก็คือเรื่อง เอ่อ เครื่องมือการเงินเนี่ยตอนนี้แบงก์ชาติก็ช่วยให้อัตราดอกเบี้ยซึ่งเป็นต้นทุนทางการกู้ยืมของการเงินเนี่ยมันต่ำลงมากในระบบเศรษฐกิจนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยแบงก์ชาติก็ยังมีการออกมาตรการทางการเงินอื่นๆเพื่อช่วย ธุรกิจแล้วก็ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบนะคะ โดย โดยยกตัวอย่างนะคะ ก็คือนอกจากอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ลดลงไปแล้วเนี่ย แบงก์ชาติก็มีการปรับเพดานอัตราดอกเบี้ยสำหรับสินเชื่อรายย่อยหรือว่าสินเชื่อบัตรเครดิตให้ลดลงไปอีกประมาณ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นการช่วยให้นอกเหนือจากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของธุรกิจลงแล้วเนี่ย ก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อรายย่อยเนี่ยลงไปได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีมาตรการช่วยปรับโครงสร้างหนี้ของ ของธุรกิจหรือครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบนะคะ แล้วก็มีการเลื่อนหนี้ต่างๆนะคะ ที่ ที่ช่วยอยู่นะคะ สำหรับเรื่อง ซอฟท์โลน เนี่ยที่ออกไปวงเงิน ห้าแสนล้านเนี่ย ตอนนี้ก็ออกไปได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท ก็ยังมีวงเงินเหลือพอสมควร แล้วก็ล่าสุดเนี่ยแบงก์ชาติก็เพิ่งจะผ่อนเกณฑ์เพื่อที่จะให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่เข้าข่ายกู้ตรงแพ็กเกจนี้ได้เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาได้มากขึ้นนะคะ ก็ถามว่าบาซูก้าภาครัฐเนี่ยมันออกไปเท่าไหร่นะคะ ก็จะเห็นว่าครั้งที่แล้วเราวางแผนไว้เนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้ได้ค่อนข้างยาวถึง ถึงสิ้นปีนี้นะคะ ก็ยังมีเงินพอสมควรที่จะช่วยดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดรอบนี้ค่ะ แล้วก็ถามว่าเท่าไหร่จะพอใช่ไหมคะ คำถามนี้เนี่ยจำได้ว่าตอนเขียนบทความเมื่อ เมื่อเมษาปีที่แล้วเนี่ยก็เขียนไว้เหมือนกันว่ามันตอบยากมากเลยค่ะว่าเท่าไหร่ถึงจะพอ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดว่ามันเริ่มดีขึ้นหรือยัง ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าอยู่ๆมันก็กลับมาระลอกใหม่นะคะ แล้วก็ถามว่าพอหรือไม่พอเนี่ยก็มันก็ขึ้นอยู่กับพวกเราประชาชนด้วยค่ะว่าเราจะช่วยกันป้องกันไม่ให้เอ่อเชื้อเนี่ยมันมาติด แล้วก็ป้องกันป้องกันตัวเอง ป้องกันคนรอบข้างได้ดีแค่ไหน ซึ่งมันก็จะช่วยให้เอ่อเงินจากภาครัฐเนี่ยไปดูแลกลุ่มคนที่ ที่ ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก่อนนะคะ ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐดังกล่าวนะคะอาจจะนำไปสู่ประเด็นนะคะซึ่งปรากฏอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ทั้งในและต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับบริษัทผีดิบนะคะหรือ Zombie Firm ค่ะดิฉันเคยอ่านบทความนะคะที่คุณสุพฤทธิ์ได้เขียนไว้แบบน่าสนใจมากๆเลยค่ะเกี่ยวกับบริษัทผีดิบหรือ Zombie Firm จึงอยากจะเรียนถามว่าแท้จริงแล้วค่ะ Zombie Firm คืออะไรคะและจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและตัวเราอย่างไรบ้างคะ
ขอบคุณมากครับสำหรับบริษัท Zombie Firms นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับทุกท่านที่เป็นแฟนหนังภาพยนตร์แนวระทึกขวัญเนี่ยก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่าซอมบี้หรือผีดิบเนี่ยก็คือคนที่เหมือนตายไปแล้วแต่ว่ากลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับแต่ว่ามีพฤติกรรมที่แตกต่างไปอย่างสุดขั้วก็คือไล่กัดกินเนื้อมนุษย์คนอื่นด้วยนะครับซึ่งคำศัพท์นี้เนี่ยมันแพร่หลายเข้ามาในวงการเศรษฐศาสตร์การเงินนะครับโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิดนี้เองนะครับก็คือใช้เรียกบริษัทต่างๆที่เป็นบริษัทที่มีผลิตภาพต่ำแล้วก็นำมาสู่ผลกำไรที่ต่ำนะครับหรือประสบการณ์ขาดทุนอย่างต่อเนื่องเนี่ยแต่ว่ายังคงมีสภาพคล่องในการหล่อเลี้ยงบริษัทให้ยังคงมีชีวิตอยู่ได้นะครับไม่ว่าจะ สินเชื่อจากสถาบันการเงินในภาวะอัตราดอกเบี้ยต่ำก็ตามนะครับหรือว่ามาตรการช่วยเหลือของภาครัฐในแบบเหวี่ยงแหนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทเหล่านี้ก็เลยเรียกเป็นบริษัทผีดิบหรือ Zombie Firms นั่นเองนะครับถามว่าคำจำกัดความหรือนิยามที่ ในแวดวงวิชาการเขาเขาเรียกกันในอย่างแคบๆเนี่ยว่าอะไรขออนุญาตอธิบายในรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับก็คือเป็นบริษัทที่ มีอัตราส่วนในการชำระ ความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยที่ตัวเองมีอยู่นะครับอัตราส่วนนั้นเนี่ยอาจจะต่ำกว่าหนึ่งนะครับหรือว่า รวมทั้งมีระยะเวลาในการดำเนินงานของบริษัทนั้นเนี่ยค่อนข้างจะนานอยู่ก็คือประมาณสักสิบปีนะครับเพราะงั้นบริษัทใหม่ๆที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ เข้าข่ายว่าเป็น Zombie Firms ได้มากนักนะครับเพราะว่าจะต้องมีระยะเวลาในการ ดำเนินงานอยู่ในระยะเวลานานพอสมควรนะครับ รวมทั้งการคาดการณ์ไปข้างหน้าบริษัทเหล่านั้นเองเนี่ย ก็ดูทีท่าว่าจะมีความสามารถในการทำกำไรได้ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งในปัจจุบันและในอนาคตที่คาดการณ์เนี่ยดูแล้วเป็นบริษัทที่จริงๆน่าจะล้มหายตายจากไปแต่ก็ยังคงอยู่ได้ก็ก็เลยเรียกกันว่า Zombie Firms อย่างที่ว่านะครับถามว่า บริษัท Zombie Firms เหล่านี้เนี่ยมีอยู่ในระบบเศรษฐกิจมากๆเนี่ยแล้วให้ผลอย่างไรนะครับก็จะบอกว่านอกจากบริษัทจะขาดแรงจูงใจในการปรับตัว อะไรต่างๆแล้วเพราะว่าได้รับความช่วยเหลือตลอดใช่ไหมครับแต่ว่ายังบิดเบือนกลไกตลาดด้วยนะครับเพราะว่ามีบางบริษัทเนี่ยอาจจะคอยตัดราคาคู่แข่งที่พยายามที่จะเข้ามาแข่งขันใหม่นะครับรวมถึงบริษัทที่มีศักยภาพอื่นๆที่เป็นบริษัทใหม่ๆเนี่ยทำให้ภาพรวมของระบบการแข่งขันเนี่ยมันถูกบิดเบือนไปได้แล้วก็นำมาถึงการที่ศักยภาพในการ ของเศรษฐกิจประเทศเนี่ยมันถดถอยลงได้นะครับถามว่าแล้วเราต้องทำอย่างไรกับ บริษัท Zombie Firms เหล่านี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าขออนุญาตเรียน นำ ปาฐกถาพิเศษของท่านอดีตผู้ว่าการ วิรไทสันติประภพ ดรวิรไทสันติประภพนะครับที่ กล่าวว่าจริงๆแล้วมาตรการที่เราช่วยเหลือกับ บริษัทต่างๆเนี่ยในระยะต่อไปเนี่ยก็อาจจะต้องมีความตรงจุดมากขึ้นนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นการเหวี่ยงแห แล้วก็ ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยที่มีศักยภาพและพร้อมที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยเราก็จะต้องช่วยกัน เร่งแก้ไขกฎระเบียบอะไรต่างๆที่ซ้ำซ้อนนะครับรวมถึงว่าไม่จำเป็นเนี่ยทำให้ บริษัทเหล่านั้นได้เข้ามาเป็นผู้เล่นในระบบเศรษฐกิจได้มากขึ้นนะครับประกอบกับผู้ประกอบการเองนะครับก็คงต้องเร่งปรับตัวแล้วก็ พัฒนาศักยภาพของตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะในช่วงวิกฤตหรือว่าในช่วงเวลาปกติก็ตามเพราะว่าก็คงไม่มีใครที่จะอยากถูกตราหน้าว่าเป็นบริษัท zombie firm ถูกไหมครับที่น่าเกลียดน่ากลัวกันนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะชัดเจนมากๆเลยค่ะนับว่าวิกฤตในครั้งนี้นะคะส่งผลกระทบเป็นรอยแผลเป็นหรือสกาให้แก่เศรษฐกิจโลกรวมถึงเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะซึ่งพวกเราค่ะต้องร่วมมือในการแก้ปัญหาต่อไปข้างหน้าค่ะนอกจากรอยแผลดังกล่าวนะคะตอนนี้ค่ะที่หลายๆท่านค่ะทั้งวงการวิชาการนะคะพูดถึงเป็นอย่างมากคือระเบียบโลกใหม่ค่ะหรือกระแสการทวนโลกาภิวัตน์ deglobalization นะคะดิฉันค่ะขออนุญาตค่ะในประเด็นนี้นะคะเรียนถามคุณธนันทรค่ะผู้ที่ได้เคยเขียนบทความที่น่าสนใจนะคะเรื่องอนาคตของกระแสโลกาภิวัตน์และความท้าทายของโควิด สิบเก้า ว่าคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้และจะส่งผลต่อการนำเข้าและส่งออกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องกล่าวนิดนึงก่อนว่าไอ้ตัวกระแสการทวนกระแสโลกาภิวัตน์อะค่ะ หรือว่าตัว deglobalization เนี่ย ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่มาจากโควิดนะคะ ความจริงแล้วสถานการณ์นี้ค่ะ ก็เกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ในช่วงของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ ก็มีความคิดที่ว่าการที่ วัตถุดิบต่างๆเนี่ยไปกระจายการผลิตอยู่ทั่วโลกค่ะ ก็ส่งผลเสียต่อประชาชนอเมริกันด้วย ก็เกิดนโยบาย American First ขึ้นมานะคะ ก็คือการที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็อยากจะให้พวกโรงงานผลิตหรือว่าภาคธุรกิจของอเมริกาเนี่ยกลับมาผลิตที่ประเทศตนเองมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะกล่าวได้ว่าไอ้ตัว deglobalization เนี่ยไม่ได้มาจากโควิดนะคะ แต่ว่าโควิดเนี่ยอาจจะเป็นตัวเร่งให้ปรากฏการณ์เนี้ยเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็ในช่วงที่มีการระบาดของโควิดแรกๆค่ะ ที่เมืองอู่ฮั่นของประเทศจีนเนี่ยก็ส่งผลต่อระบบการผลิตห่วงโซ่อุปทานของโลกหรือว่า global supply chain ค่อนข้างมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะ ซึ่งก็จะมีบริษัทชั้นนำของโลกเกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆค่ะ ทั้งทั้งบริษัทของทางญี่ปุ่นเอง หรือว่าทางอเมริกาเองเนี่ยไปตั้งสายการผลิตอยู่ที่จีนนะคะ พอเกิดการปิดอู่ฮั่นเนี่ย ซึ่งก็ถือว่าเป็นดีทรอยต์แห่งหนึ่งของจีนได้เลยนะคะ ก็ทำให้พวกวัตถุดิบหรือว่าชิ้นส่วนเนี่ยขาดแคลนไป ถึงแม้ว่าจะปิดแค่เมืองที่จีนนะคะ ล็อกดาวน์ แต่ก็กลายเป็นว่าไอ้ระบบสายการผลิตทั่วโลกค่ะ ก็ต้องหยุดชะงักลงไปด้วย เพราะว่าไม่มีชิ้นส่วนยานยนต์จากจีนเนี่ยมาผลิตในประเทศอื่นๆนะคะ ก็อาจจะกล่าวได้ว่ามันก็เป็นการกระทบกับระบบ ห่วงโซ่อุปทานของโลกค่อนข้างมากนะคะ ในอุตสาหกรรมยานยนต์ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเหมือนกันก็เช่นอุตสาหกรรมพวกยาค่ะ ถึงแม้ว่า จีนเนี่ยอาจจะเป็นประเทศที่ผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมเนี่ยแต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ผลิตสารตั้งต้นในการผลิตยานะคะซึ่งผู้นำเข้าส่วนใหญ่ก็อยู่ในประเทศอินเดียค่ะซึ่งเมื่อมีการปิดล็อกดาวน์ที่จีนเนี่ยการผลิตยาในอินเดียเนี่ยก็ลดลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็อาจจะทำให้ยาซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในช่วงที่มีการระบาดเนี่ยขาดแคลนด้วยเช่นกัน ก็จะเห็นได้ว่าไอการปิดการมี globalization ที่มีการกระจายการผลิตไปทั่วโลกเนี่ยก็อาจจะถูก disrupt ได้นะคะ มันก็เลยมี กระแสที่เกิดขึ้นมาสองกระแสค่ะที่ที่นักวิชาการต่างๆก็กล่าวกันว่าเมื่อโควิดมาเนี่ยไอ้ deglobalization ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้กระแสแรกนะคะก็คือจะต้องลดการผลิตที่เป็นระยะไกลมาเป็นระยะใกล้มากขึ้นหรือมาผลิตในภูมิภาคมากขึ้นถ้าเกิดเป็นคำศัพท์ทางเทคนิคก็อาจจะเรียกว่าเป็น regionalization นะคะเราก็อาจจะเห็นว่าการกระจายการผลิตที่เมื่อก่อนเคยอยู่ที่จีนบ้างอเมริกาบ้างแล้วก็มาส่งมาผลิตที่ไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะคะก็อาจจะกลายเป็นว่าบริษัทต่างๆเนี่ยอาจจะมากระจุกตัวอยู่ในภูมิภาคเดียวกันแทนก็อาจจะเช่น ย้ายจากจีนย้ายจากอเมริกามาอยู่ที่อาเซียนเป็นต้นนะคะ อีกกระแสหนึ่งที่กล่าวกันค่อนข้างมากเหมือนกันก็อาจจะเป็นว่า หรือว่าเราไม่ควรจะมีการผลิตที่ประเทศอื่นๆแต่ว่ามาตั้งบริษัทการผลิตให้ครบทั้งห่วงโซ่อุปทานเนี่ยในประเทศใดประเทศหนึ่งแทน หรืออันนี้ก็จะเป็นที่ที่เรียกว่า localization นั่นเองนะคะซึ่งทั้งสองกระแสเนี่ยก็มีตัวอย่างที่เห็นได้ชัดค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะเช่นบริษัทในไต้หวันหรือญี่ปุ่นเนี่ยที่ก็เริ่มย้ายบริษัทของตนเองสายการผลิตของตนเองเนี่ยออกจากจีนแล้วก็มากระจุกตัวอยู่ที่ภูมิภาคอาเซียนมากขึ้นหรือแม้กระทั่งว่าไปอยู่ที่ประเทศของตัวเองเลยเช่นของบริษัทในญี่ปุ่นเป็นต้นนะคะ ซึ่ง ทั้งสองอย่างเนี่ยก็ส่งผลต่อภาคการส่งออกของไทยเช่นกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดบริษัทเหล่านี้เนี่ยตัดสินใจที่จะ กลับไปสร้างโรงงานที่ประเทศของตนเองเนี่ยมันก็ย่อมส่งผลต่อการจ้างงานของบริษัทในไทยแล้วก็การส่งออกของไทยในอนาคตด้วยค่ะหรือว่าถ้าเกิดบริษัทเหล่านี้เนี่ยตัดสินใจที่จะย้ายมาในอาเซียนแต่เขาไม่เลือกไทยมันก็จะส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันของเราในอนาคตนะคะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ที่ว่านโยบายของเราเนี่ยจะสามารถดึงดูดให้บริษัทเหล่านี้เนี่ยตัดสินใจที่จะอยู่ต่อที่ไทยหรือลงทุนเพิ่มที่ไทยยังไงอะค่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นอันที่ก็ตอบยากเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะฟังแล้วก็ทราบว่าเศรษฐกิจไทยของเรายังจะต้องเผชิญกับปัญหาและความท้าทายอีกมากมายเลยค่ะตรงนี้ก็เลยต้องขออนุญาตนะคะดรนครินทร์นะคะเรียนถามค่ะเพราะว่าท่านได้เขียนบทความที่ตรงประเด็นมากๆเกี่ยวกับคำถามนี้นะคะหลังจาก COVID สิบเก้า ไปแล้วเราจะเดินหน้าไปอย่างไรให้เข้มแข็งคะ
จริงๆแล้วนี่นะครับต้องเรียนว่าคำว่าหลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับยังถือว่าเร็วมากที่จะเรียกคำอย่างนี้นะครับ ผมอยากจะเท้าความกลับไปที่ดร.ดอนได้กล่าวไว้ตั้งแต่แรกนะครับ วิกฤตนี้ใหญ่หลวงนักนะครับ เราเห็น กระบวนการพัฒนาการของวิกฤตอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีหกสามจนถึงสิ้นปีหกสามนะครับ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การทำงาน ในการดูแลวิกฤตนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อย่างที่หลายๆท่านได้พูดกันแล้วว่าเราต้องการแรงส่งจากภาคการคลังใช่ไหมครับในขณะเดียวกันเนี่ยภาคธุรกิจเองก็ต้องหลีกเลี่ยงปรับตัวไม่ให้เป็นซอมบี้นะครับท่ามกลางกระแสความไม่แน่นอนของนโยบายการค้าโลกการจะย้ายฐานการผลิต deglobalization กลับไปหรือเปล่าเหมือนที่คุณธนันทรบอกนะครับในมิติเหล่านี้มันทำให้ วิธีการดำเนินการเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจขอพูดจากใกล้ไปไกล ถ้าใกล้ตัวสุดก็คือ ในฐานะพนักงานของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เราให้ความสำคัญมากขึ้นมากกับการสื่อสาร ต้องเรียนตรงๆว่าส่วนหนึ่งแล้วของ คอลัมน์บางขุนพรหมชวนคิดเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราค่อยๆอัปเดตในรายสัปดาห์ในหนังสือพิมพ์นะครับแล้วก็ สิ่งที่อัปเดตเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสดใหม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาล ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับเรายังค่อนข้างภูมิใจ หมายถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับเรายังค่อนข้างภูมิใจว่าประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการติดเชื้อค่อนข้างต่ำดูแลทางสาธารณสุขได้อย่างดีเยี่ยมและเรากำลังพูดกันถึงการเปิดประเทศนะครับต้อนรับขาเข้าจากต่างชาติอย่างเต็มรูปแบบ ในช่วงสิ้นเดือนธันวาคมถัดมาเนี่ยเราพบเคสซึ่งจะเรียกตรงๆว่าเป็นเคสที่ไม่แปลกใจเลยนะครับเป็นตัวอย่างเดียวกับที่ประเทศสิงคโปร์เคยพบนะครับการติดเชื้อในกลุ่มแรงงานต่างด้าวเป็นต้นเนี่ยนะครับและเป็นการติดเชื้อในวงค่อนข้างจำกัดมีจังหวัดพื้นฐานที่ติดอยู่เพียงไม่กี่จังหวัดแล้วก็มีการ ควบคุมโรคได้ค่อนข้างเร็วและก็ดีมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ ทั้งหมดที่พูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเคยคุยกันไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วว่ามันจะไม่ได้มีระลอกเดียวนะครับมันจะมีหลายระลอกและต่อให้มันจบระลอกไปแล้วต่อให้เรามีวัคซีนแล้วเนี่ยเร็วเกินไปมากครับที่จะเรียกว่ามันเป็นโรคหลังวิกฤตโควิด สิ่งใหม่ที่อยากจะเรียกก็คือเราอยู่กับโควิดตามชื่อการสนทนาในวันนี้นะครับว่ารู้ทิศทางเศรษฐกิจ โควิดก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าพูดลำลองกว่านี้ก็คือมาอ่านบางขุนพรหมชวนคิด เศรษฐกิจโควิดก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับอันนี้มันก็ เป็นสาเหตุไม่ใช่บางขุนพรหมชวนคิดเป็นคอลัมน์วิเศษนะครับแต่เพราะว่าการอัปเดตรายสัปดาห์เนี่ยนะครับจะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพมากขึ้น ผมขอถอยไปเรื่องที่บอกว่าไกลขึ้นนะครับจากมุมของแบงก์ชาติเนี่ยก็คือในมิติที่ว่าแล้วทำอะไรกันเราพูดถึงภาครัฐภาคคลังภาคแบงก์ชาติภาคธุรกิจภาคประชาชนทำอะไรกันสิ่งแรกๆที่ทำเนี่ยนะครับก็คือเราล็อกดาวน์ตอนต้นปีใช่ไหมครับ ควบคู่ไปกับการให้เงินเยียวยาตรงจุดมากๆนะครับเราให้กลุ่มที่เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับเราให้กลุ่มที่เป็นเกษตรกรขึ้นทะเบียนและเราก็ให้กับกลุ่มลูกจ้างประกันสังคมที่นายจ้างเขาไม่ได้อยาก ไล่ออกไม่อยากปิดกิจการ แต่ผลของโควิดทำให้ต้องยุติการผลิตลง เป็นลักษณะที่เรียกกันว่า leave without pay นะครับ การดูแลของภาครัฐดำเนินกันไปได้สักหนึ่งไตรมาส แต่ใช้เงินงบประมาณไปพอสมควร หลังจากนั้นเนี่ยเราคลายล็อกดาวน์เราเปิดเมือง เราสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมา ภาครัฐเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าได้มีการจ้างแรงงานหรือคนทั่วไปเพิ่มขึ้นเป็นการจ้างงานชั่วคราวเนี่ยเป็นหลักแสนคนแล้วนะครับในช่วงโควิดนี้ และ สำหรับภาคเอกชนเองเนี่ยนะครับก็มี ทาง ผู้ดำเนินนโยบายด้านแรงงานเนี่ยก็ร่วมมือกันนะครับดำเนินการจัดงาน Job Expo ขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนะครับ สามารถหางานภาคเอกชนมาถึง ห้าแสน กว่าตำแหน่งนะครับแล้วก็มีการจ้างงานเกิดเกิดขึ้นหลายหมื่นแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็สะท้อนถึงแนวทางการทำงานที่ ผู้ดำเนินนโยบายในทางปฏิบัติอย่างเช่นกระทรวงแรงงานกระทรวงการอุดมศึกษาร่วมมือกับผู้ดำเนินนโยบายในเชิงแผนเช่นกระทรวงการคลังสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแล้วก็ผู้ดำเนินนโยบายการเงินเช่นธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ รวมถึงที่ขาดไม่ได้ก็คือ ภาคเอกชนนะครับทั้งในระดับนายจ้างเช่นกกรกรรมการร่วมรัฐเอกชนและระดับลูกจ้างไม่ว่าจะเป็นผู้แทนสภาวิชาชีพหรือสภาลูกจ้างต่างๆนะครับที่ทำให้ความเชื่อมโยงในการช่วยกันผนึกกำลังดูแลประเทศในภาวะที่ เรากำลังเผชิญกับการระบาด ระลอกที่สองเนี่ยเป็นไปได้ ต้องเรียนกลับมาจุดเริ่มต้นว่า ทั้งหมดเนี่ยไม่เกินคาดนะครับเรามองกันไว้แล้วดอกเตอร์ดอนบอกแล้วว่าใหญ่หลวงนะครับและใหญ่หลวงไม่ใช่ไม่ใช่มีระลอกเดียวและเราจะ จบกันแค่นั้นแต่ใหญ่หลวงในมิติที่ว่ามันจะมีการกลับมาซ้ำกลับมาซ้ำวัคซีนก็อาจจะไม่สามารถรองรับโควิดที่กลายพันธุ์ได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับไม่เกินไม่เกินสิ่งที่เราดูแลอยู่และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือถ้าจะเดินหน้าไปข้างหน้าเนี่ยนะครับเราจะต้องรักษาโมเมนตัม แรงส่งของความร่วมมือนะฮะซึ่งถ้าเรามีความร่วมมืออย่างเหนียวแน่นระหว่างภาคเศรษฐกิจและภาคสาธารณสุขระหว่างผู้ดำเนินนโยบายกับภาคเอกชนระหว่างภาคการศึกษาและภาคแรงงานระหว่างพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับผมมั่นใจครับว่า เดินไปข้างหน้าโควิดก็ทำอะไรเราไม่ได้ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะวันนี้เราได้สาระเนื้อหาความรู้นะคะทั้งทิศทางของเศรษฐกิจไทยนะคะความท้าทายในอนาคตและประเด็นที่น่าสนใจมากมายค่ะในนามของผู้ชมทุกๆท่านนะคะขอขอบพระคุณนะคะคณะผู้เขียนและบรรณาธิการหนังสือบางขุนพรหมชวนคิด หนึ่งจุดศูนย์ เป็นอย่างสูงค่ะค่ะและก่อนจะจากกันไปนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์หนังสือเล่มนี้ค่ะบางขุนพรหมชวนคิด หนึ่งจุดศูนย์ นะคะท่านที่สนใจค่ะสามารถหาซื้อได้นะคะที่ร้านนายอินคิโนคุนิยะ ซี เอ็ด Book Asia Book หรือศูนย์หนังสือจุฬานะคะร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศค่ะอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วทั้งสนุกและได้สาระนะคะท่านจะทราบว่าเรื่องเศรษฐกิจการเงินนะคะเป็นเรื่องที่ไม่ยากและก็ไม่ไกลตัวเราเลยค่ะ วันนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะขออนุญาตลาไปก่อนขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ